คือจงถ่อมใจและมีความสุภาพอ่อนโยนอยู่เสมอ จงอดทน จงอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรักนะครับ เราจะอธิษฐานด้วยกันที่เราจะมีความถ่อมใจ จะมีความอดทน จะมีความอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าด้วยนะครับ ยกเสียงของเราขึ้นด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่ช่วงเวลานี้พระวจนะคำของพระเจ้ามาถึงเราอีกแล้ว ขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายจะเรียนรู้ในความถ่อมใจ เพราะพระเจ้าทรงถ่อมใจแล้วก็พระเจ้าทรงสุภาพ อย่าให้เราได้มีความเย่อหยิ่งหรือว่าอวดตัวจองหองเลย แต่ให้เราได้ถ่อมใจต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ให้เรามีความอดทนอดกลั้น แล้วก็ดีต่อกันรักกัน พระเจ้าข้า พระเจ้าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะว่าพระวจนะคำตอนนี้จะได้สำเร็จผ่านชีวิตของเรา ถ้าหากมีช่วงเวลาใดที่เราไม่ถ่อมใจ เราไม่อดทน เราไม่อดกลั้นต่อกันและกัน พระเจ้าข้า พระเจ้ายกโทษให้กับเรา และให้เราได้เรียนรู้ที่เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของเราในเรื่องนี้ต่อไป เราขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะคำของพระเจ้าสวมทับเรา และก็ขับเคลื่อนเราไปด้วยความรักความเมตตาความชอบธรรมที่มาจากพระเจ้าด้วยเช่นกัน และเมื่อสิ่งนี้สำเร็จผ่านชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราในเรื่องของความถ่อมใจ อดทนอดกลั้น แล้วก็ดีต่อกันและกัน พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรของพระเจ้าด้วย ในชีวิตของเราด้วย พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องเรามีโอกาสที่จะรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ